เมื่อก่อนผมก็เคยนะ ไม่กล้าทำตามความฝัน กลัวไปหมด กลัวล้มเหลว กลัวคนอื่นมองไม่ดี แต่รู้ไหม ทุกครั้งที่ผมคิดถึงเรื่องที่อยากทำจริงๆ ใจมันจะสั่นๆ เหมือนมีใครมากระซิบข้างหูเบาๆว่า ไปทำสิ แล้ววันหนึ่งผมก็ตระหนักได้ว่า ไอ้เสียงกระซิบนั้นแหละ คือจักรวาลกำลังคุยกับผม จักรวาลกำลังบอกว่า นี่ไง ทางของเธออยู่ตรงนี้แล้ว บางทีความฝันของเรามันอาจจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือสัญญาณเตือนใจที่จักรวาลส่งมาให้เราค้นพบตัวเองก็ได้นะ ถ้ามันใช่ก็ลุยเลย อย่ากลัวที่จะลอง อย่ากลัวที่จะผิดพลาด เพราะทุกอย่างมันคือประสบการณ์ที่ทำให้เราเติบโตขึ้นทั้งนั้น จำไว้นะ ฝันของคุณคือเสียงเรียกจากจักรวาล ตอบรับมันด้วยความกล้าหาญ แล้วคุณจะพบกับความสุขที่แท้จริง ถ้าชอบเรื่องนี้กด subscribe และกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ